สวัสดีจ้า ช่องออนซอนเกษตร มื้อนี้สิลงพันธุ์ปลาเด้อค่ะเด้อเอาพันธุ์ปลาลงบ่อ เพิ่นมีปลาหลายพันธุ์จ้ะมีหลายพันธุ์ปลาเพิ่น ปลานิลปลาตะเพียนปลาสวายปลาเข็งปลายี่สก แสงสว่างพันธุ์ปลาเด้อค่ะเด้อฟาร์มปลาใหญ่เพิ่นอยู่สว่างแดนดิน
ค่ะพันธุ์
ฝากเบอร์โทรแน่ค่ะจ้า
ศูนย์แปดเก้า เก้าสี่ศูนย์ ห้าเจ็ดศูนย์เจ็ดค่ะ
จ้า
ค่ะ แสงสว่างพันปลา
จ้าย้ำอีกจักรอบแน่จ้า
ศูนย์แปดเก้า เก้าสี่ศูนย์ ห้าเจ็ดศูนย์เจ็ดค่ะ
ขายเทิงสดเทิงเส้นเนาะจ้ะเนาะ
ทั้งปีกค่ะ ค่ะ
จ้า เดี๋ยวจังใดถ้านั่นก็สิไป
ค่ะ
อันขอรายละเอียดไปทายเพิ่นอยู่ฟาร์มเพิ่นอีกที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เวลาบ่หลายเอาคร่าวๆส่ำนี้ผู้ใดสนใจลูกปลาพันธุ์ปลาก็ติดต่อเพิ่นได้เด้อค่ะเด้อแสงสว่างพันธุ์ปลา จ้ากำลังสิปล่อยพันธุ์ปลาลงบ่อแล้ว
เท่ลงลูกไฟเท่ลง
เอาเลยลูก
เอาเลย
ปล่อยพันธุ์ปลา ปลานิลปลาตะเพียนปลายี่สกจ้า
โอ้มางามจ้ะ
เป็นที่เรียบร้อยแล
ค่ะค่ะ
้ว หลังจากเอาพันธุ์ปลามาปล่อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็สิให้อาหาร นี่จ้ะปลามีเทิงปลาเก่าในบ่อกับปลาปล่อยใหม่เด้อค่ะ ก็สิเอามาลงเรื่อยๆอยู่ จ้ามากินปลา ว่าสิเฮ็ดแซนด์วิชลงให้อยู่ค่ะ แซนด์วิชก็คืออาหารอินทรีย์ที่เราเอาเฟืองกับ ขี้งัวนี่ล่ะค่ะลง มื้อใดเฮ็ดแซนด์วิชให้ปลาจั่งค่อยสิ ถ่ายลงเนาะค่ะเนาะ พันธุ์ปลาจากแสงสว่างพันธุ์ปลาเด้อค่ะใครสนใจก็เบอร์โทรที่ เพิ่นให้ไว้ล่ะค่ะ อยู่ทางสว่างอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ฟาร์มใหญ่เพิ่นก็อยู่สว่างค่ะ เดี๋ยวมื้อใดได้เข้าไปเยี่ยมชมใน ฟาร์มปลาเพิ่นก็สิได้ลงให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกค่ะ เพิ่นก็บอก ไปเพิ่นก็อยากให้ไปถ่ายอยู่ค่ะ อันนี้เป็นหัวอาหารปลาดุกรุ่น เม็ดน้อยเนาะค่ะเนาะซื้อมาหว่านให้ ซื้อมาหว่านให้ปลา สิไปเอามาลงอีกอยู่ค่ะให้มันมี หลายๆพันแหน่จักหน่อย บรรยากาศก็เริ่มสิค่ำแล้วค่ะ ลมเย็นว่อยๆแล้ว มื้อนี้ก็สิฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ให้เบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนายามมื้อแลงเนาะพี่น้อง คลิปมื้อนี้ก็สิเป็นคลิปสั้นๆค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องออนซอนอีสานแหน่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวก็สิมี เรื่องราวดีๆ มีสาระแหน่บ่มีสาระแหน่ค่ะ มาลงสลับสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ